สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นอิหมัมเป็นคอเตบเป็นบิลันเป็นผู้บริหารมัสยิดสิ่งหนึ่งอยากจะฝากไม่ได้อยากจะฝากลงไปในหน้ากระดาษแต่อยากจะฝากให้มันเข้าไปในหัวใจเลยว่าให้พวกเราเนี่ยต้องรู้ซึ้งและสำนึกบุญคุณของอิหมัมอับุลอาซันอัชอารีให้มากกว่านี้บางทีลูกหลานเราเนี่ยไม่รู้จักเลยอับุลาซันอัชอารีเป็นใคร ท่านเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะนะครับอับบ nah, ุลนัสอัชอารีเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะย้ำ <sama> อีกครั้งนะครับท <im ่านเป็นอิหมัมของเราในเรื่องอะกีดะวันนี้เราไปถามเด็กๆเรารู้จักอิหมัมชาฟีอีไหมอยู่ในแบบเรียนมีไหมเฮ้ยมีเด็กๆเรารู้จักอิหมัมชาฟีอีท่านอิหมัมชาฟีอีเป็นอิหมัมของเราในเรื่องฟิกฮ์ในเรื่องการปฏิบัติแต่อบบุลซัสนัชอารีเนี่ยเป็นอิหมัมของหัวใจเราอะเป็นอิหมัมที่นําทางเราในเรื่องของการเอียติกอด วันนี้เราเราให้ความสําคัญที่จะพูดถึงตัวท่านเนี่ยน้อยเกินไปกลุ่มคนบางกลุ่มบางคนของคนบางกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าลองไปที่ตลาดสิแล้วก็ไปถามเขาบอกที่กรุงเทพนะตลาดมินบุรีตลาดมินบุรีเนี่ยมุสลิมมันเยอะคนขายของเนี่ยก็เป็นมุสลิมเยอะคนไปเดินเนี่ยก็เป็นมุสลิมเยอะเขาบอกลองดูสิไปยูไปยืนอยู่ที่ตลาดมินบุรีแล้วก็ถามมุสลิมสักสิบคนที่ไปเดินตลาดอ่ะถามว่ารู้จักไหมอชาชัยรคือใคร ถามว่ารู้จักไหมอบูุัสซานอัชอารีคือใครผมก็บอกกับเขาไปขอบคุณมากเลยเนี่ยคำเนี่ยมันสะเทือนใจผมมากผมก็บอกขอบคุณมากเลยที่ให้คําแนะนําที่เตือนเราที่สะกิดเราให้เรารู้ว่าเราเนี่ยให้ให้ความสําคัญกับท่านน้อยเกินไปจริงๆท่านเนี่ยอิหม่มการเป็นอิหม่มของท่านต่อพวกเราเนี่ยมันไม่ต่าไปกว่าอิหม่มชาฟีหรออิหม่ำฮุนลอเลยอิหม่มชาฟีเป็นอิหม่มเรื่องฟิกท่านเป็นอิหม่มของเราในเรื่องอากิดะ ผมไม่ได้บอกว่าอิหมัมมะพุนัสนัชรีประเสริฐกว่าอิหมัมชาฟีไม่ใช่นะครับอิหมัมชาฟีเนี่ยอยู่ในตบะกอสก่อนคนยิ่งยุคเก่าเนี่ยเขายิ่งประเสริฐกว่าคนยิ่งตอบะกอที่มันสูงกว่าเขาประเสริฐกว่าอิหมัมชาฟีใกล้กับท่านนาบีมากกว่าอิหมัมมะพุทธนัสนัชรีเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของอิบนุสุรอยอิบนูสุรอยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟีเพราะฉะนั้นเราไม่เอาไปเทียบว่าใครเหนือกว่าใครอะไรแต่เราต้องมีความคิดว่าเฮ้ยท่านเป็นอิมาของงเเรตรตนี้ย เมื่อมันมีอะกิด้าอะไรที่ผิดเพี้ยนเข้ามาเหตุผลนะความสําคัญที่เราต้องให้ความสําคัญเรื่องเนี้เพราะอะไรพี่น้องลองคิดดูถ้ามันมีมัสอาราฟิกแปลกๆมาเข้าหูลูกหลานพวกเราเฮ้ยใส่ถุงเท้าก็เช็ดได้อาบน้าละหมาดใส่ถุงเท้าเนี่ยก็เช็ดเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องล้างเช็ดบนถุงเท้าได้เลยลูกหลานเราจะว่าไงลูกหลานเราจะบอกเฮ้ยมาถับชาฟีีเปล่าไอ้ตรงเนี้ยคําถามเนี่ยมันเป็นวัคซีน ที่ลูกหลานเราถามเม,เมื่อเจอประเด็นแปลกๆเหล่านี้แล้วเขาถามว่ามัทฉับชาฟีหร,รือเปล่านี่แหละคือวัคซีนเขาในเรื่องฟิกในเรื่องอิบาดะแต่ทุกวันเนียใน Facebook ใน YouTube ใน Tik t o อกในโซเชียลต่างๆนานา,นา,นา,นานเนี่ยหลักอากิดาที่มันแปลกๆที่มันเข้ามาเนี่ยลูกหลานเราไม่มีวัคซีนเพราะอะไรเพราะลูกหลานเราไม่รู้จักอบูนัสันอัชอารีลูกหลานเราไม่รู้จักอบูนัสันอัชอารีอบูนัสันอัชอารีพี่น้องผมเหลือกี่นาที อีกหนาทีนะอับบุลลานนชารีพี่น้องมีอยายะกุรอ่านอายะหนึ่งลำมานุซีละเการูหูตาละเมื่อพระดำดัดขอลราถูกประทานลงมาอยายะไหนฝาเซาฝายอะติลลาฮุบีเก้ามินอยู่ฮิบบุฮมุมว่าอยู่ฮิบบุนะต่อไปเนี่ยอัลเลาจะให้มีมาซึ่งกลุ่มชนหนึ่งที่พระองค์รักพวกเขา เดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งที่อัลลอฮ์รักพวกเขาและพวกเขาก็รักอัลลอฮ์พออายา์นี้ลงมาแม่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็นกลุ่มนั้นใช่ไหมถูกไหมครับใครก็อยากจะเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่อยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์พออยายห์นี้ถูกประทานลงมาท่านนาบี็อลลลออะะซสลัมกล่าวว่าฮ um ุมมกาวมูกยาอาบามูซาพวกเขาอะพวกไหนพวกที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอนยาย์เมื่อกี้คือกลุ่มชนของเจ้าโอ้อบูมูซาอัชอารี ari. คือกลุ่มชนของอบูุมูซาอัชอาดีสอฮาบะหว่าเอ้ามาอะลอซูลลออลัลออะฮิวะสลัมอีลาอบูุมูซาอัชอาดีเท่านั้นยังไม่พอกลัวพลาดกลัวไม่เป๊ะกลัวไม่แม่นท่านนาบีพูดชื่อแล้วว่าชื่ออบูุมูซาอัชอาดีนบีชี้ไปด้วยทําสัญญาณชี้ไปที่อบูุมูซาด้วยให้คนอื่นได้เห็นว่ากลุ่มชนที่อัลลอฮ์รักกลุ่มชนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นกลุ่มชนของเขาคนนี้อบูุมูซาอัชอาดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอบดุลซานอชอาี อ,อับูุะซันอัชอารีอิหม่มของเราเนี่ยเป็นลูกหลานสืบเสีอสายไปถึงอบูมูซาอัชอารีซึ่งอยู่ในวะดด้าของอัลลอล้อบอกกลุ่มชนที่อัล้อรักเนี่ยจะมาจากกลุ่มชนของอบูมูซาลูกหลานของอบูมูซาคืออับูุะซันอัชอารีอิหม่มของเราอบูมูซาอับูอบู os, อบุะซันอัชอารีเนี่ยท่านพ่อของท่านนะพ่อของท่านเนี่ยเป็นอาลลีซุนนะเป็นซุนนีคราวนี้พ่อท่านเนี่ย,นเ,นยเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆแม่ของท่านก็แต่งงานใหม่ตั้งแต่ท่านเด็กๆ ก็ทาให้ท่านมีพ่อเลี้ยงคนหนึ่งชื่ออบูอาลีอันจุบบาอีซึ่งพ่อเลี้ยงของท่านคนนี้เป็นมัวตะซีละพ่อเลี้ยงเป็นมัวตะซีละเพราะฉะนั้นไม่ใช่พ่อนะพ่อท่านเป็นอาลีสุนนะวันจะมาก็มีการเถียงกันท่านโตมาเนี่ยช่วงเล็กๆน่ท่านโตมาตามคําสอนของอบูอาลีจุบบาอีเป็นหัวหน้าใหญ่ของมัวตาซีละก็มีการเถียงกันว่าเ,เรื่องฟิกเนี่ยอบูฮานัชอารีเรื่องอะกิดารู้แล้วว่าช่วงต้นของท่านเนี่ยเป็นมัวตะซีละ คราวนี้มาเถียงกันว่าอบบูซาลัชอารีเนี่ยมัสฮับอะไรในเรื่องฟิกพี่น้องรู้ไหมทุกมัสฮับอยากจะบอกว่าเป็นมัสฮับชั้นมัสฮับชั้นมัสฮับชั้นชาฟีก็บอกอบับบูซาลีชอารีเป็นมัสฮับชาฟีฮานาฟีก็บอกว่าท่านเป็นฮานาฟีมาลีกีก็บอกว่าท่านเป็นมาลีกีฮัมบาลียังบอกว่าท่านเป็นฮัมบาลีเลยคราวนี้ผมก็มาดูจากข้อมูลประมวลวิเคราะห์ดูก็ได้คําตอบสําหรับผมก็คือช่วงต้นท่านตามมัสฮับฮานาฟีเพราะ พ่อเลี้ยงของท่านอะากิดาเป็นแบบมมตัสิละแต่ว่าเรื่องฟิกเนี่ยตามฮานาฟีก็โตมาในครอบครัวแบบนี้ท่านก็ได้เรียนเรียนฟิกแบบฮานาฟีแต่เมื่อฮะบุฮันซันอัชอารีกลับมาสู่แนวทางของอาลิสุนาวันจะมาครูของท่านอิบนุสุไรยยเป็นลูกศิษย์ของอิหมั่ชาฟีอิหมั่มซุกกี้บอกว่าสองคนเนี่ยเขาแลกเปลี่ยนความรู้กันอิหมั่ชาฟีออิหมั่ฮะบุฮัสซันอัชอารีเนี่ยเรียนฟิก จากลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟีอีส่วนลูกศิษย์ของอิหมัมชาฟีอีอิบนุสุรอยเรียนแนวทางอะกิดะจากอบุลฮะสซันอัชอารีแล้วครูของท่านที่เป็นสุนีมีอีกนะครับมีอีกหลายท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเข้าใจของผมท่านเป็นปุรมะในมัซฮับชาฟีอีด้วยนะครับอบุลฮะสซันอัชอารีลูกศิษย์ลูกหาของท่านหลายคนวันนี้เราไม่รู้เลยว่าลูกศิษย์ลูกหาของอบุลฮะสซันอัชอารีคใครบ้าง พอบอกลูกศิษย์ของอิหมามชาฟีนะยังพอเอนึกออกเว้ยขยับมาขยับมาในเรื่องฟิกเนี่ยเราเราพอจะไล่สายมาได้ว่าใคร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 แต่พอเป็นลูกศิษย์ของอบูุสานัชอาดีในเรื่องอักิดาของเราเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกอาจารย์ประชิดจะหมดเวลาต้องเตือนก่อนนะจะบอกเลยว่าหมดเลยนี่มันไม่ได้ต้องเตือนก่อนสักสามนาทีอะไรยังไงอ,อีกสามนาทีผมเอ่ยชื่อลูกศิษย์นิดหนึ่งแล้วต่อไปอินชาลล่ารลเราต้องต้องรู้จักลูกศิษย์ของท่านด้วยนะครับลูกศิษย์หลักๆของท่านคนหนึ่งชื่ออบูุญฮะซันอันบานี อับบุญอัสซันบาฮีนี่เป็นลูกศิษย์ของอบูฮญัสซันอัชอารีแล้วลูกศิษย์ของอบูฮญัสซันบาฮีนี่เนี่ยใครอบูบักอิบนุฟุรอ์คุณคุ้นชื่อละนี่อุลามะใหญ่นะครับอบูบักอันบากิลลานีนี่อุลามะใหญ่แม้กระทั่งพวกอัลอาติยาห์ยังให้การยอมรับเป็นอิหมัมระดับสูงของอาลิสุน่าวันจะไหมสองคนนี้เป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูฮญัสซันอัชอารีอบูอิสฮากอันอิสฟโรญีนีนี่ก็ลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูฮันนนนอออัชารรีีแล้้วคคเป็ูขงิหมมบฮกีด้วย อิหม,มามไบฮากีเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์อบูุลน,นสันอัชชารีอบูบักกอฟานอัชชาชีคนนี้เป็นลูกศิษย์ของอบูุลสานอัชชารีแนวทางอะกีดะอัชชาร์อรอไปถึงมาวารอนนะฮรัเราเรียนกีตาบได้ยินชื่อใช่ไหมมาวารอนนะครับเมืองหลังแม่น้ําแม่น้ําชื่ออะไรได้ยินแต่ชื่อนี้เมืองหลังแม่น้ําเมืองหลังแม่น้ําแม่น้ยายําไยคูนแม่น้ําไยคูนอยู่ในอุซเบกิสถานเนี่ยคนนีาา้ก็เป็นลูกศิษย์ของอิหมัมอบูุลสานอัชชารีแล้วคนนี้เป็นครูขอองิหมมมเกม อิมามฮะเก็บนี่เป็นฮาฟิดนะครับฮาฟิดไม่ใช่ฮาฟิดกุรานนะฮาฟิดกุรานอยู่แล้วแต่เป็นฮาฟิดของหะดีษจำหะดีษไม่รู้กี่แสนหะดิษเป็นเจ้าของหนังสือมุสตัดดรอกของฮะเก็บรวบรวมหะดิษที่มีสายรายงานเหมือนกับบุคลีมุสลิมที่ตกหล่นอิมามฮะเก็บเนี่ยเป็นคนรวบรวมมาลูกศิษย์ใทรลูกศิษย์ก็ฟานชาชีกอฟานชาชีลูกศิษย์อบุฮัสซันอัชารีเนี่ยมีอีกหลายคนแต่เวลามันหมดเพราะฉะนั้นผมสรุปของผมว่าอินชาลอ์ในอนาคตเนี่ยเราต้องช่วยกัน ทำยังไงให้ลูกหลานของเราเด็กๆเนี่ยพวกท่านเป็นอิหมัมพวกท่านมีเอาเอาสรุปแค่นี้ก่อนมันมันติดพันนะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสต่อไปแต่ว่าขอมาอัพด้วยคําพูดอาจจะดูรุนแรงแต่ว่ามาจากหัวใจนะครับแล้วก็ดีใจด้วยที่พี่น้องมากันนะครับเดี๋ยวส่งส่งไม่ต่อให้พิธีกรของเราจย์ประชิทธเฉลิมไทยจานประชิทเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคาบยิบบมัตนะครับจันประชิทเนี่ยเคยไปเรียนที่เยเมนแล้วก็ไปเรียนจอจบที่จบที่อัสฮัดด้วยแล้วก็แต่งงานเนี่ยคาบิบบูมัตแต่งงานให้ แล้วก็เป็นคนดําเนินการเรื่องวีซา่าฮับบีบุมัทที่จะมาเมืองไทยจันประชิตเป็นคนติดต่อดูแลนะครับแล้วก็พาฮับบีบต่างๆเนี่ยมาเดินสายสามจังหวัดก็จะมีทีมแต่ขึ้น3จังหวัดขึ้นมาจันประชิทิเนี่ยเป็นคนพาฮับบีบต่างๆเดินสายแล้วก็ฮับบีบบมัทที่จะมาก็หนึ่งในทีมงานที่ทําเรื่องวีซ่าเนี่ยคือจันประชิตเลยนะครับก็เดี๋ยวมอบให้จันประชิทต่อ